การทำให้เขารู้สึกผิด หรือการทำให้เขารู้สึกคิดผิด แต่ถ้าคุณทำให้เขารู้สึกว่าคิดถูก เขาจะเดินไปจากชีวิตคุณครับ อันนี้ลึกนะครับ คนเราเนี่ยครับ คือใช้สมองมาจาก reptilian brain คือสมองสัญชาตญาณทุกครั้งเนี่ย คนจะมีการตั้งสมมุติฐานในแง่ลบกับเราเสมอ คนมันจะมีความระแวงนะครับ ในแง่ลบเสมอครับ อันนี้มันเป็นธรรมชาติของสมองครับ บางคนมีเงินก็กลัวจนนะครับ บางคนมีคนเข้ามาในชีวิตก็กลัวโดนหลอกไอ้ก็ตามแต่คือสมองเรามันฟุ้งซ่านครับ และมันจะชักนำให้เขาเนี่ยคิดลบกับเราเสมอครับ เช่น หนึ่งครับ เราคงจะเป็นของตายมั้ง เราคงไม่มีทางไปมั้ง ไม่มีเขาเนี่ย เราคงอยู่ไม่ได้มั้ง เขาคิดว่าเขามีค่า มากกว่าเรามั้งนะครับ เราไม่ไปจากเขามั้ง คนมันจะตั้งสมมติฐานอยู่ในใจตลอดเวลา แต่ถ้าคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาคิดถูก คุณจะอยู่ใต้อำนาจเขาครับ คุณก็จะกลายเป็นคนที่วิ่งไล่ตามเขาครับ ในขณะที่เขา ก็เป็นคนควบคุมคุณ เพราะเขารู้สึกว่าเขาคิดถูกว่าอ๋อ มันคงไม่มีทางไป คงหาใครไม่ได้อีกแล้ว คงไม่ไปจากเราหรอก เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยทักไปหามันก็ได้ เวลาที่ มีความช่วยเหลือ ความจำเป็นการเงินแล้วก็ตามแต่เก็บมันไว้อย่างนั้นแหละ เขาคิดอยู่แบบนี้ครับ คุณต้องทำให้ความคิดตรงนี้ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาคิดผิด โดยการอะไรครับ การทำให้คนรู้สึกว่าตัวเองคิดผิดทำได้ด้วยกันสองอย่าง หนึ่ง อัพคุณค่าของตัวเองขึ้นมา กับสองกดดันจากภายใน วันนี้ครูคมจะสอนคุณเรื่องของการกดดันจากภายใน อันนี้เป็นเวอร์ชันแรกครับ แต่ครูคมจะทำให้คุณเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งครับ คือเวอร์ชันนี้ครับ เขาเนี่ยวิ่งไล่ตามคุณครับ แล้วคุณนี่แหละ ที่เป็นคน มีอำนาจกับเขาครับ โดยการที่เรากดดันเขามาจากภายใน ยกตัวอย่างเช่น การที่เราเนี่ย มันเป็นศาสตร์ของ NLP ครับ และมันเป็นการกดดันมาจากภายในที่ เขารู้สึกว่า ผูกพันกับเรามากขึ้นครับ โดยการที่ให้เราใช้แบบให้ใช้คำพูดประมาณนี้ครับว่า ฉันเนี่ย เสียผลประโยชน์ หนึ่งครับ ฉันเสียผลประโยชน์ในด้านของสุขภาพ สอง ฉันเสียผลประโยชน์ในด้านของสภาวะจิตใจ สามฉันเสียผลประโยชน์ในด้านของเวลา แต่อยู่บนพื้นฐานของการที่เราไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนผิด คุณพูดสามเรื่องนี้นะ พูดสามเรื่องนี้ เวลาคุยกับแฟนของคุณ เนี่ย ฉันเนี่ยไม่ได้นอนทั้งคืนเลยเมื่อคืนเนี่ย เป็นห่วงคุณเพราะว่าคุณกลับดึกไง และฉันก็กลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวคุณจะไปมีอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นต่างๆ ฉันก็เป็นห่วงคุณมากๆ หรือว่ารู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวคุณไปเมาหรือว่าก็ตามแต่พวกนี้ฉันนอนไม่หลับทั้งคืนเมื่อคืนเนี่ย แล้วก็เช้านี้เนี่ยก็ยังเพลียอยู่เลย แต่ไม่ได้บอกนะครับว่าเขาผิด แต่บอกว่าเราทุ่มเทมากขนาดไหน รู้ไหมครับว่าในสมองมนุษย์เนี่ยอะไรก็ตามแต่ มันจะรู้สึกมีค่าก็ต่อเมื่อมันประเมินค่าไม่ได้เขาก็บอกว่าเนี่ยฉันคบกับคุณมาเนี่ยฉัน หมดเงินไปเป็นหมื่นเป็นแสน มันประเมินค่าได้ครับ เขาก็จะรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นเรื่องจิ๊บๆแต่ถ้าเกิดว่าบอกว่าเนี่ยเสียสุขภาพหรือว่า มีความเจ็บป่วยเรื่องของสุขภาพมันตีเป็นตัวเลขมันประเมินค่าไม่ได้ ซึ่งจะทำให้คนรู้สึกว่าเราทุ่มเทมากกว่า และมันจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกผูกพันมากกว่า หรือวันนั้นเนี่ยที่เราทะเลาะกันเนี่ยคุณรู้ไหมว่าฉันเนี่ยเสียใจที่สุดแล้วก็ในสภาวะจิตใจของฉันเนี่ยฉันใจไม่ดีเลย ฉันรู้สึกว่าฉันกระสับกระส่ายและฉันรู้สึกว่าฉันกินไม่ได้นอนไม่หลับจริงๆมันเป็นอะไรก็ตามแต่ที่มันคาใจฉัน ให้บอกครับว่าไอ้สภาวะจิตใจของเราเนี่ย เกิดความถดถอยยังไงไม่ได้บอกนะครับว่าเขาผิดแต่เราแค่บอกว่า ความรู้สึกที่เรามีต่อเขาเนี่ยมันถูกกระทบมากขนาดไหน แต่ไม่ได้บอกว่าผิดคนมันพลาดตรงนี้เวลาจะบอกว่าตัวเองสูญเสียอะไรมักจะชี้ว่าอีกฝ่ายผิดไม่ใช่เราแค่บอกว่าเราสูญเสียอะไร แต่ไม่ได้บอกว่าเขาผิด เพราะเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณบอกว่าอีกฝ่ายผิดอีกฝ่ายมันจะตั้งกำแพงสู้แต่ถ้าเราบอกว่าเนี่ยฉันสูญเสียอีกฝ่ายอ๋อเหรอ โห ฉันไม่น่าทำอย่างนั้นเลยอะไรก็ตามแต่ว่ามันจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกว่า มันมีความรู้สึกผิดในใจนิดๆครับ การบอกว่าเราสูญเสียซึ่งเวลา ยกอย่างเช่นเนี่ยฉันไม่สบายใจเนี่ยมาเป็นเวลาเกือบ2 เดือน3 เดือนนะครับหรือว่าในคืนนั้นหรือว่า ในสัปดาห์นั้นเนี่ยฉันนอนไม่หลับทั้งคืน มาเป็นสัปดาห์ฉันกินข้าวไม่ได้เลยก็ตามแต่ว่าเนี่ยให้ประเมินค่าความรู้สึกที่เราเสียหาย ออกมาเป็นสิ่งที่ไม่สามารถ ประเมินค่าได้ มี3สิ่งนะครับ ที่ไม่สามารถประเมินค่าได้สุขภาพประเมินเป็นเงินไม่ได้2สุขภาพจิตใจ มันเป็นรูปธรรมขอไปมันเป็นนามธรรมคือมันประเมินค่าไม่ได้3เวลา มันประเมินค่าไม่ได้ครูคมจะบอกให้คุณเข้าใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ ความรัก มันเป็นเรื่องของความรู้สึก มันไม่ใช่เป็นเรื่องของเหตุผลถ้าคุณบอกเนี่ยฉันหมดเงินไปเป็นแสนมันเป็นเรื่องของเหตุผล ความรักเป็นเรื่องของความรู้สึกคุณจะต้องใช้ชุดคำพูดที่มันออกมาในลักษณะของความรู้สึก ในการอธิบาย เพราะสมอง สัตว์เลื้อยคลานของมนุษย์ ไม่ฟังเหตุผล แต่มันจะฟังเป็นความรู้สึก มันจะฟังเป็นความรู้สึก พอคุณพูดแบบนี้ครับ มันจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกผิด พออีกฝ่ายรู้สึกผิดเกิดอะไรขึ้นครับ เขาจะทำดีกับคุณมากขึ้นครับ สมมุตินะครับเรานัดเพื่อนไปเที่ยวครับแล้วให้เพื่อนมันรออยู่ที่บ้าน แต่เราไป late เราไปสายครับ นะครับไปสายสักประมาณ1ชั่วโมง ปรากฏว่าเพื่อนขึ้นมาบนรถครับแล้วเพื่อนบอกว่าเนี่ยฉันรอแกเนี่ยแกรู้ไหมเนี่ยฉันเนี่ยหิวข้าวแล้วฉันยังไม่ได้ทานข้าวเลยเนี่ยแล้วฉันก็ไม่กล้าทานกลัวว่าแกมาถึงบ้านฉันแล้วเดี๋ยวแกจะต้องรออีกอ่ะฉันเลยไม่ได้ทานข้าวตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ยมาถึงตอนนี้ เราจะรู้สึกไงครับ โอ้โห เวรกรรมเลยคราวนี้นะครับเราจะรู้สึกถูกกดดันในใจแต่เขาเพื่อนไม่ได้บอกว่าเราผิดแต่เพื่อนแค่บอกว่าเพื่อนเกรงใจเราเขาเลยไม่ได้ทานข้าว มันเลยเกิดความรู้สึกว่าฉันจะต้องรับผิดชอบคนคนนี้มันเกิดเป็นภาระในใจที่เราเต็มใจที่จะต้องรับผิดชอบเขาแล้วแหละ เช่นเดียวกันครับ สาเหตุที่เขาไม่รับผิดชอบความรู้สึกของคุณเพราะคุณไม่ได้ทำให้เขารู้สึกผิดมาจากภายใน นะครับ จำไว้ครับ คุณต้องเป็นเวอร์ชันนี้ครับ ควบคุมเขาไม่ใช่เขา ควบคุมเรานะครับ คุณต้องควบคุมเขาครับถ้าคุณคุมอีกฝ่ายไม่ได้ เขาก็ไม่สนใจความรู้สึกของคุณครับ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม 8,900 บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับรวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ